เร็วเร็ว ส่งเลยครับ ระวังนะครับ โอ้โห สุดยอด ไปเลยครับ คุณครู ป้าเอ้ยไหวป่ะป้าโอ้โห ออกไปครับเด็กได้ครับ นักเรียนที่น่ารักได้ครับ อ้าวครูแก่ครับ ครูแก่ แต่เต็มไปด้วยมันสมองครับเรียบร้อยครับโอ้โห ลูกนี้สไลด์เรียบร้อย สองแต้มครับลูกนี้โอ้โหแทบขาหลุดนะฮะส่งเลยค่ะ มาแล้วครับส่งยามาเด็กว่าไงครับโอ้ย เรียบร้อยครับ เอา เร็วเร็ว โอ้ยโอ้ยเกือบไปครับ นะฮะ ตอนนี้สองศูนย์ นะสองศูนย์ ดูส่งให้เพื่อนตัวเองนะฮะดูเพื่อนตัวเองนะครับ ส่งดูเพื่อนตัวเองครับ เรียบร้อยไหมครับอย่าส่งอย่างนั้นครับทีแท็กเท่านั้นเลยครับโอ้โห จะดุไม่เล่นนะฮะ ดูดูแยกเลยครับไปกว้างๆแยกซ้ายแยกขวา อย่าไปดูอย่าไปยืนดูหนังชีวิตนะลูกนะ ไปเลยครับ โอ้โห เรียบร้อยเรียบร้อย เร็วเร็ว อ้าว ตอนนี้นำอยู่สี่ศูนย์ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจบเลยนะครับ ครูครูว่าไงจานโอ้ จานโอ้ส่งมาให้เจ้าลาพร เจ้าลาพรโอ้โหฟาวครับฟาว อาจารย์ อายุไม่เอา อาจารย์ฟาวครับทุกทลี่นะครับ ส่งยาวเลยครับ เร็ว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 จะชุดต่อชุดเร็วเร็วโอ้โห เรียบร้อยครับ ครูครับว่าไงส่งให้อาจารย์ธิดา โอ้ส่งให้อาจารย์วราพร ป้า ส่งยาวไป ว่าไงครับ เรียบร้อยไหมโอ้ย ตอนนี้ผ่านแล้ว อาจารย์ศิวดาครับว่าไง ส่งยาวให้เจ้าราพรเจ้าราพรพาวิ่งทำไมอย่าไปรันนิ่งครับอย่าวิ่งอย่าวิ่ง แค่บอลเขาไม่ได้วิ่งกัน โอ้โหทำไมมันร้อนอย่างเงี้ย โอ้ยไม่ได้ครับ ไม่ได้ no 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 ไม่ได้ครับ ตอนนี้บอลอยู่ที่ ว่าไงปีหนึ่งสู้ไม่สู้เร็วเร็ว จับเลย เร็วตบสิโอ้โห เจ้าราพร โอ้โห